ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ชำเลิงแยงตะโก้ และผู้บริหารระดับสูงของอบจ.จังหวัดนครราชสีมา ท่านนายอำเภอคอนบุรี ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องชาวแชะคอนบุรี และ สักขีพยานที่เคารพทุกท่าน กระผมมีความ ภาคภูมิใจในฐานะ เป็นคนโคราช ที่มีโอกาส ได้ร่วมกิจกรรมกับทางอบจ.นครราชสีมา ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องชาวคอนบุรีของเราว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั้นเป็นมหาวิทยาลัยของพี่น้องทุกคน เนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ พวกเราจึงเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัย และกระผมได้ตระหนักสำนึกตลอดเวลาว่า มหาวิทยาลัยนั้นมีบทบาทอยู่ 5 ระดับ ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชน